ตอนนี้บ่าวอ้วนเอาลงแล้วนะครับ พี่น้องเอาเต้าขึ้นมาหันครับ ด้วยสาเหตุนะครับ ต้องไปรอชมครับพี่น้อง เอาลงมาแล้วครับบ่าวอ้วน บ่าวอ้วนครับนี่เอาลงแล้วเอาว่าวลงแล้วเอาจับเข้าเลยจับเข้าเลยจับเข้าเลย เออครับ จะเชื่องหรือไม่เชื่องหรือไม่ เชื่องหรือไม่ได้วะได้ ได้วะได้ ได้วะได้พี่น้องอุ้ย บ่าวอ้วนเฮา มันเป็นหยังครับบ่หัน
ไล่เสียกขย่าขวดธนูมันบ่หลบ
โอ้ เอา
เอาไหม
เอาไหมครับ เดี๋ยวบ่าวอ้วนสิเรียนไหม มันเป็นหยังใส่มันเป็นน้ำหยังมัน
มันบ่หลบมันไล่เสียกขย่า
ลบแนวไหน
มันมาหมุนทีเดียว
เอาไปปล่อยใส่โพดสมอโอ้ยเอาไหมเอาไหม
ทำงานไหมทำงานไหม
เอาถือกล้องมึงวาวคิว
ไม่น้องจะไป
เออน้องคิวปล่อย
ไม่เจอนะ
เดี๋ยวพ่อหมุนไอ้นี่ให้ก่อน โอเคครับเดี๋ยวปลาปล่อยไหมครับพี่น้อง
ข้างหน้า
หืม
หมุนข้างหน้า
หมุนข้างหลังก็ได้ หมุนหลายๆรอบเอาหมุน
มันกี่รอบก็ได้
หมุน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 หลายๆรอบ เดี๋ยวบ่าวคิวสิปล่อยครับบ่าวอ้วนเป็นผู้เรียน จับสองมือจับสองมือ ไปแล้วไปแล้วขึ้นแล้วไปแล้ว บ่ดังอีกคือเก่า เอาลงเอาลง เอาลงเอาลง ไปเคี้ยวบ่าวเคี้ยวไปเบิ่งไหม มันเป็นจากสาเหตุหยังครับพี่น้อง เอาตั้งขึ้นไหมลูก จากแล้ว
ลองหมุน
เคียงเขาอีก เอาหมุนเขาไหมหมุนหลายๆรอบลูกหมุนหลายๆรอบ ตั้งว่าวดีๆ เอาเกียร์ไขก่อนพี่น้อง